สวัสดีจ้าพี่น้องมาอีกแล้วมื้อนี้ มีเมนูมาฝากค่ะมื้อนี้เป็นหมูสามชั้นหมูสามชั้น หมูสามชั้นหนึ่ง แล้วก็เส้นเล็กแล้วก็เส้นขนมจีนแล้วก็ผักเต็มสวน แล้วก็น้ำจิ้มก็จะมีน้ำจิ้มหวาน น้ำจิ้มหวาน อันนี้ก็จะน้ำจิ้มเผ็ดเผ็ด เผ็ดลืมตาย ผักก็ เป็นกะละมังเจ้าของสวนมาเองค่ะมื้อนี้ ผักก็มีทุกอย่างผักซี่ผัก กาดแก้วว่าเขาเอิ้น ค่ะ ก็จะหมูสามชั้นนึ่งมื้อเช้านี้ค่ะ นึ่ง ไปตลาดแล้วก็ซื้อหมูสามชั้นมาพร้อมมานึ่ง ค่ะ แซ่บๆพี่น้องมากินนำกัน ข้าวเช้ากับข้าวเที่ยงอันเดียวกันค่ะโอ้แตก อืม หนกน่อง ผัก คะน้า เอาหากมันไว้ ครับ กินผู้เดียว คันมีหมู่คือสิแซ่บพี่น้องเอ้ย คิดฮอดลูกคิดฮอดน้องนุ่ง อยู่ไกลข้อยบ่มีหมู่ อืม อืม เงา มื้อนี้ มื้อนี้ก็วันศุกร์ โอ้ยพี่น้อง แดด แดดแล้วก็ฝน นี่ค่ะ ปลูกผักก็ได้กินพี่น้องเอ้ยงึด งึดเจ้าของ อืม น้ำจิ้มหวานแซ่บแซ่บพี่น้อง ใส่บักถั่ว ใส่บักถั่วดิน ใส่กระเทียมใส่อะไร เต็มที่เลย อืม อืม ข้อยลืมซื้อขิง ผมมีขิงกินกับคือแซ่บ ผักชี เอาฮากมันไว้ ข้าวต้ม ต้มยำ ผักหลายคักพี่น้อง อืมเต็มกะละมัง มันอั่งก็เลย โซบบ่ได้ เนี่ย หมูสามชั้นนึ่งเปื่อยดีดีพี่น้องเอ้ย ตอนใหญ่กว่าปาก นะคะ ให้พี่น้อง อืม นี่ค่ะ กินผักหลายดี ต่อสุขภาพ ลูกหลานน้องนุ่ง หมู่พวก กินหลายๆเด้อจ้าผัก อืม ฮากมันงามๆ โอ้ยแซ่บพี่น้องน้ำจิ้มถูกใจ อืม อืม ผักเจ้าเนาะ ล้างอย่างดีเลยเทิงฝน เทิงฝนตกใส่เทิงล้าง คำนี้คำใหญ่พี่น้อง ตายบ่เอาเรื่องเลยนี่ อืม นี่ค่ะ ม้วนเข้าไป ม้วนเข้าไปแล้วครับ อืม อยาก อยากน้ำหนกแล้วมึง อืม มันพาลูกพาเต้ามากินผักในสวนข่อย ข่อยมาแต่ตลาด ข่อยก็เปียกฝนเนาะ ฝนมันตก ตกห่ำกลางทาง ขี่จักรยานไป บัดนี้มาก็เลย ไปเบิ่งในสวน เปิดประตูมันก็จะเห็นห้อง เห็นสวนข่อยเลย ข่อยเห็นแต่นกบินอยู่เอ้า ฝนตกนกหยังมาบิน ลูกมันค่ะ ลูกมันเข้าไปนำกันแล้วมันบินบ่ได้ มันปีกอ่อน บัดนี้ข่อยก็เห็นข่อยก็เลยคัดลาดสิไปจับเอามัน ข่อยคิดไปคิดมาข่อยอีตนข่อยก็เลยบ่เฮ็ดมัน อืม ข่อยก็เลยเฮ็ดป่องให้มันออก บอกมันมึงอย่ามาอีกเด้อ มึงมากูสิผัดมื้อแลง ไปอันหลัง มีลูกค้าคำค่ะ อืมแซ่บพี่น้อง แซ่บอีหลี น่าเด็ด ผักอ่ะ ผักบ่กินกัน กินหมดนี่บินได้เลย โอ้ย ข่อยบ่กินน้ำจิ้มเผ็ดข่อยลืมข่อยกินแต่น้ำจิ้มหวาน เดี๋ยวมันจะเสียใจกินก่อน ห่อพี่น้อง ห่อข่อยห่อข้าวต้มผัดตัวแต่ว่าข่อยบ่มีใบตองข่อยก็เลยใส่ กระดาษมัน ให้พี่น้อง เหี่ย หมูเหี่ย คำเลย อืม อืม คำใหญ่เลย ตายแล้ว อืม นี่ค่ะ ผักหลายอยู่ อืม ผักไป อ่านก่อนพี่น้อง จ้ะ เต็ม ผักหนอก ปลูกใส่กระถางสองกระถาง พอได้กินค่ะ อืมเส้นหมี่แซ่บๆพี่น้อง เส้นขนมจีน มากินแต่มันเสียใจ ครับ พ่อใหญ่เลาแฮ่งว่าข้อย ยำข้าว บ่โดน บ่ดีสำหรับลำไส้พะนะ อยากกินผัก ผักหนอก เลายำโดนโดน ส่วนเลาสิอื่นแต่ละคำ เส้นหมี่นี่แซ่บพี่น้อง ใส่กระเทียมเจียวอืม อืม ใช่ อืม ชอบ ในสวน มันหัวใหญ่ อืม งอกเป่ง โอ้ยอิ่มพี่น้อง อืม อิ่มค่ะ ดื่มนมลืมบอก ห้าสิบหกสิบอัพดื่มหลายๆเด้อจ้ะเฮ็ดให้สุขภาพแข็งแรง ผู้ใดเป็นโรคกระเพาะก็ พยายามกินนมหลายๆ มันจะเคลือบกระเพาะ ข้อยก็บอกผู้อื่นข้อยก็บอกเจ้าของนำข้อยก็เป็นโรคกระเพาะคือกัน ค่ะ คลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์นะจ๊ะโอ้ยอย่าพาอย่าพาลืมลืม เนี่ยค่ะ ให้พี่น้องเบิ่ง ข่อยห่อข้าวต้ม ข้าวต้มผัด แต่ว่าใส่ใบอัน บ่มีใบตองก็เลยใส่อัน กระดาษมันมาค่ะห่อ นี่ค่ะ เป็นจั่งซี้ แซ่บค่ะ กะทิไทย ได้กะทิไทยมา เนี่ยค่ะ มันจะเป็นจั่งซี้พี่น้อง ให้เบิ่งมันก็จะออกมาไง นะคะข้าวผัดข้าวต้มผัดแซ่บๆ อืม อืม ข้าวผัด ชัวร์ คลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะก็สิกินข้าวต้มตอนมันมี ห้าหกกีบอยู่ <laughs> เจอกันคลิปหน้าสวัสดีค่ะ